สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ คุณครูผู้สอนนะคะครูปอนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการอ่านพยัญชนะกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกคือกอไก่ใช่ไหมคะ เราจะออกเสียงว่า กอนะคะ ต่อไปตัวที่สองจอจานนะคะ เราออกเสียงว่า จอนะคะ ต่อไปตัวที่สามดอชดา เราออกเสียงว่า ดอ ตอปะตัก เราออกเสียงว่า ตอ ดอเด็ก เราออกเสียงว่า ดอ ตอเต่า เราออกเสียงว่า ตอ บอใบไม้ เราออกเสียงว่า บอ ปอปลา ออกเสียงว่า ปอ ออ่าง ออกเสียงว่า อ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ ผอผึ้ง ออกเสียงว่า ผอ สอเสือ ออกเสียงว่า สอ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ งองู ออกเสียงว่า งอ พอพาน ออกเสียงว่า พอ พอสำเภา ออกเสียงว่า พอ มอม้า ออกเสียงว่า มอ รอเรือ ออกเสียงว่า รอ ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ออกเสียงพยัญชนะนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนฝึกออกเสียงพยัญชนะจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ